ท่านโฟนี่ท่านโฟแปลงเป็นไก่ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพวกเราที่แล้วใน Minecraft เบดตัวเดอร์แปลออกมา
สวัสดีครับพบกับ Minecraft อะไรสักอย่าง
ก็เบส <laughs> Minecraft Bed War วันนี้เรามีกันสามคนตอนแรกนะผมชวนเจ้ากอฟแล้วเดี๋ยวผมขอใช้จิตเขาเรียกว่าขอใช้จิตสัมผัสของเจ้ากอฟก่อน เจ้ากอฟปี้ตอบด้วย
ดูอย่างเดียวก่อน
ทำไมคุณถึงไม่เล่น Bed War กับผม
เพราะว่ารู้ตัวว่าเล่นแล้วก็แพ้
เฮ้ยคุณอย่าพูดอย่างนี้ครั้งที่แล้วพวกเราคิดว่าอะไรพวกเราคิดว่าเราจะแพ้แต่สุดท้ายเป็นไง
ผ่านมาได้
แพ้
ชนะดูโอ้โหเดี๋ยว <laughs> โถ่เอ้ยได้ถ้างั้นวันนี้เราจะไปกันสามจะเป็น สาม วี สาม วี สาม สาม สอง หก สาม สาม
เก้า
อ้าวทำไมมีไก่ด้วยล่ะท่านโฟนี่ท่านโฟแปลงเป็นไก่ครับ นะครับก็เหมือนเดิมครับ เอส เอ็ม เอส ก็จะขึ้นมาระหว่างที่เรากำลังเล่นอยู่นะครับใครที่อยากจะส่ง เอส เอ็ม เอส ก็คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆบอกว่าทำไมลุงพีเล่นกากกันเลยแนะนำให้ให้คำแนะนำได้นะครับมาถ้างั้นเดี๋ยวเราจะไปเล่น สาม วี สาม วี สาม วี สาม กันดีกว่าอีกโซ เราจะใช้แผนการเดิมก็คือว่าช้าๆได้พระเล่มงามตามที่ เจ ซี โรเลสนั้นได้กล่าวเอาไว้เดี๋ยวเริ่มแรกเดี๋ยวผมจะทำการเขาเรียกว่าซื้อบล็อกคือแล้วก็เกาะป้องกันบ้านก่อนป้องกันบ้านก่อนป้องกันบ้านก่อนถ้าบ้านแตกนี่เรียบร้อยเออมีเทคนิควิธีการป้องกันบ้านยังไงให้บ้านไม่แตกครับท่านโฟ
ไม่ต้องมีบ้านนะบ้านจะไม่แตกเชื่อผม
เฮ้ย โหแล้วด่านนี้เป็นด่านใหม่ด้วยอย่างกับไซเบอร์พังเอ้ยเอ้ยสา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 ยเขาต่อมาเขาต่อมาเขาต่อมา
เราเอาบล็อกไป
เฮ้ยตรงกลางมีคนไปเอา emerald แล้วอะท่านโฟครับท่านโฟท่านโฟจะ def หรือว่าท่านโฟจะไปไหนครับ
ผมแต่งบล็อกนี่อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมอยากได้ธนูมาสอยเจ้านี้มากเลยครับไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้หมันไส้เหลือเกินวิธีอะไรเนี่ยไม่เคยเห็นหรือว่าฝั่งนู้นเขารู้ว่าลุงพีมาเล่นเขาเลยป้องกันการยิงธนูโอ้มันรายแท้ได้ธนูมาแล้วผมขอสอยไปก่อนนะครับ
ถ้ามันวางไม่เรียบร้อย
เอ้ยล่วงไอ้ล่วงไปหนึ่งเยี่ยเออเอ้ยล่วงล่วงล่วงแค่มีธนูให้กับผมอ่ะผมเปรียบเสมือนฮอกอายเมื่อกี้เหมือนเราช่วยสีน้ำเงินหรือเปล่าวะเพราะสีเขียวจะมาบุกสีน้ำเงินลุงนี้เราไม่น่ายิงไอ้เจ้าสีเขียวตกลงไปเลย น่าจะปล่อยให้สีเขียวเนี่ยมันมาแล้วก็ตีสีน้ำเงินโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ผมมาฝั่งขวาฝั่งขวามีอะไรบ้าง
มีแต่เพชรครับ แล้วก็มีคนอื่นต่อทางมาแต่ว่าเขาไม่อยู่แถวนั้น
แล้วเฮ้ยเพชรจะเกิดในแปดวิลุงพีจะได้เจอเพชรแล้วเย่เฮ้ยฝั่งสีเหลืองเว้ยฝั่งสีเหลืองเว้ยเพชรเกิดแล้วเพชรเกิดแล้วไปแล้วเว้ยเจอเพชรแล้วเย่เฮกลับบ้านแล้วเว้ยระหว่างกลับบ้านเข้าสู่ช่วง เบสเนี่ยแน่นอนว่าเรามีเตียงเอาไว้ทำอะไรครับ
นอนครับ
อ่านอนภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
Sleep ครับ
เอ้ยทั้งง่วงนอน
Sleepy ครับ
อืมที่ขายอยู่ในเซเว่น
สเลอร์ปี้
ที่เป็นหมาตัวขาวดำนั่นสนุปปี้อ่าถ้ายังไม่ได้นอนแล้วจะสิบโมงเช้าคืออะไรครับ
นะนอนน้อย sleepless อะไรประมาณนี้
เอ้ยให้มันได้อย่างนี้สิ ครั้งนี้เหมือนทีมฝั่งนู้นมันเหมือนมันใช้วิธีการเรียนรู้มันครูพักลักจำในการเอาตัวรอดของทีมเราเมื่อครั้งที่แล้วแน่นอนถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูหน่อยเฮ้ยเฮ้ย ถ้าเกิดว่าผมยิงโดนแล้วก็ ทั้งโลกจะต้องจดจำ การยิงไม่โดนของผม <laughs> ไอ้บ้ายิงวืดมากเลยกลับบ้านดีกว่าท่านโฟมีคำคมหรือเทคนิคการเอาตัวรอดไหมครับ
ไม่มี
ตอนนี้ไม่มีเหรอครับ
มีดครับ
ไอ้ยะ คมจริงๆ
อ้าว
อ้าว
ฟ้าโดนแล้ว
อ้าว เฮ้ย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 โผล่หัวมาโผล่โผล่หัวมาทำไมฮะ โผล่หัวมาทำไม ฮะนี่หัวโผล่หัวเป่ง กรีนเบสเอาแล้ว
โอ้สีเหลืองของมันฟูกว่าแย่แล้วทุกคน
เฮ้ย อย่าไปกลัวท่านฟอครั้งที่แล้วเราก็เห็นว่าฝั่งศัตรูนะมัน enhance และผลมันเป็นยังไงมันก็แพ้เออเพราะงั้นเราต้องเดฟ
คราวที่แล้วตาเราเหมือนกัน
เราต้องเดฟ
คราวที่แล้วตาเรามีของ
ท่านโฟครับท่านโฟท่านโฟอย่าไปบวกกับมัน เราทางนี้เออ เออท่านโฟ เอ้ยเอ้ย
จะลวงไหมจะลวงไหม
มันกลับมันกลับ
เอากันเขากัน
เอากลับบ้านดิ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  กลับบ้านดิ เอ้ยเอ้ยลวก
ลวงหนึ่ง
ว้าว ผมกำลังยิงสีเหลืองอยู่ผมกำลังยิงสีเหลืองอยู่
ผมว่าเงินเป็นการทีมที่ เอาลูกธนูไหมผมไป support ให้
yes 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 อาริกาโตโกไซมัสตะ
เอาเขียวใต้หมดที่
มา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 กับผมหน่อย
โอเคโอเคผมผมเปลี่ยนจากสายธนูเป็นนี่แล้วนะ
ถอยก่อนถอยก่อนไปบอลไปบอล
ทัดฟ้า
ไม่โดน สวย
เฮ้ย
ผม spot น้ำเงินกำลังเดินมากลาง
โฟโฟรอดไปโฟ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่
เอ้ยเอ้ยผมยิงมาอยู่ผมยิงมาอยู่
อ่า spot น้ำเงินสองคนหน้าท่านโฟ
ถอยละ fall back fall back
คนหนึ่งเฮ้ยเขาปักยิงระเบิดมาแล้ว
เฮ้ยเขายิงบ้านเลย
ผมขอรอฟาร์มเอมเบอร์ก่อนรอรอผมก่อนถามวิธีผมกลับบ้านไปเอา obsidian เราจะได้ไรเทียมทาน อุ้ยผมตก
อะไร อะไร ตอนนี้ผมอัปเกรดธนูมาแล้วตอนนี้เหลือแค่ไปเก็บ emerald ตรงกลางแต่ตรงกลางมันคุมอยู่
ถ้ามีก็คงล่องหนมาแหละ
น้ำเงินเดินเดินอยู่แถวนู้น
นะน้ำน้ำน้ำเงินอยู่กลางน้ำเงินฟาร์ม emerald ยับเลย
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนมีนา สงสัยธนูคงไม่ใช่ทางออกของเราละ
สันติไม่ใช่ทางออกระเบิดครับยิงมาเลย
มินาซังกัมบัตเตเนชอตโตมาเตลุงซื้อไฟบอลมายับยับเลยไปไปเอาฐานสีเหลืองเอาฐานสีเหลือง
ตรงกลางครับพี่ เขาจะไล่ล่ากันอยู่
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
เหลืองใต้เหลือง
เอ้ย เอ้ยเอ้ยระเบิดใส่มันอีก เดี๋ยวดักดักข้างหน้าดักข้างหน้า
เฮ้ย เหลืองอีก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย victory เราชนะได้ยังไง
หลักการก็คือปล่อยเขาตีกันแล้วเราก็ไปลาครับ
เราชนะแบบงง คือตอนแรกคือแบบมากันแบบเอออะไรไม่รู้ที่หลักการนี้เออใช้ได้ด้วยเหรอเนี่ยเอาละ ด่านนี้เฮ้ยด่านเห็ด เราต้องปกป้องเตียงก่อนผมจะเปลี่ยนสายเป็นสายขาลุย ขาลุยสายไฟเบอร์ไปทางไหนก่อนดีครับท่านโฟซ้ายหรือขวา
เพชรเพชรเพชรเอาเอาเพชรก่อน
ผมเอาเพชรแล้วครับโอ้โหสีเหลืองสีโอ้โหผมเอาอยากเอาธนูสอยมากเลยครับเนี่ย
เหมือนเราจะเจอ pro player
เออมีเด็กเตือนบอกว่าระวังโปรด้วยนะครับลุงพี
โปรเมื่อกี้ไม่ใช่ pro player แต่คือโปร
คือโปรคือใช้โปรใช่ไหม
น้ำเงินแตก
เฮ้ยท่านโฟจัดการเตียงน้ำเงินอ้าวเหลืองๆครับต่อทางเหลือง
โอ้ดูเตียงเหลืองดิเตียงเหลืองกันอย่างอย่างบางเลย
โอ้ เฮ้ย นั่น
อ้าวผมปาระเบิดเตียงเหลืองแล้วครับ
ไม่ได้
อ้าววืดผมต้องใช้ธนูล่ะรู้สึกเป็นทางเดียวที่เราจะทำเราจะชนะเกมนี้คือต้องใช้ธนูเดี๋ยวไปช่วยท่านโฟท่านโฟครับ ผมมีธนูมาช่วยสอยครับ
เฮ้ยมันมาเหลืองมาเหลืองมา
อ้าว
ที่ทานเหลืองมาครับ
โอเคโอเคโอเค
มันมาแล้วต้องการธนูช่วยถอยครับ
ลุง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 กลับบ้านครับ
เฮ้ยมันเอาไอ้นี่มา
มันยิงระเบิด อ่า
เออ
ฮะ
แตก
หรือเตียงเราแล้วใช่ไหมวู้ฮู้ท่านโฟล่อมาครับท่านโฟ ใครมีทองซื้อทองซื้อซื้อลูกธนูมา support ผมหน่อยครับ
ได้ครับได้ครับ
เอ้ยยิงธนูยิงธนูเข้าไป
ไฟบอลไว้ดีกว่าเผื่อมันต่อศูนย์เล่น
damage มันกลับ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 ระหว่างนี้มันกลับ เอ้ยมันกลับตกไปหนึ่งตกไปหนึ่งตกไปหนึ่งแล้วเหลือโอ้โห
สวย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 
ผมต้องการธนูมาเพิ่มอีก
ธนูกำลังเสริมมานะครับ
ขอบคุณครับมันไม่ยอมออกมาเลยเด็กนี่ <laughs> มันไม่ยอมรับความพ่ายแพ้
ทางนี้มันตัดทางไว้อ่ะ
โลโลโลตาย
อ้าวโอ้โห
อ่า
แม่ศึกนี้สุดยอดจริงๆถือว่าได้ประสบการณ์ไม่มากก็น้อยวันนี้เกร็ดความรู้เล็กน้อยนะครับที่พูดถึงเรื่องเตียงหรือหรือว่าเรื่องการนอนคิดว่านอนอย่างไรให้เพียงพอควรนอนกี่ชั่วโมงครับคุณเจ
ก็ประมาณหกถึงเจ็ดชั่วโมงครับ
หกถึงเจ็ดชั่วโมงนะครับท่านโฟคิดว่าท่านโฟคือปกติเนี่ยท่านเทพเจ้าโฟไม่หลับอยู่แล้วนะครับแต่ท่านโฟหลับกี่ชั่วโมงครับ
แปดถึงสิบชั่วโมง
แปดถึงสิบชั่วโมงนี่คือท่านเทพเจ้าท่านโฟนะครับแปดชั่วโมงก็เพียงพอแล้วนะฮะสำหรับวัยพวกเราแต่ถ้าเกิดว่าโตๆมหาลัยก็ได้นอนก็ถือว่าดีแล้ว โอเคครับเอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีกับ Minecraft Bed War คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะใครที่ชื่นชอบหรือว่ามี เอส เอ็ม เอส อยากจะให้ แนะนำเพิ่มเติมอะไรก็สามารถพิมพ์กันได้นะครับเหมือนเดิมคือ กดไลค์นะฮะแล้วก็คอมเมนต์นะครับยังไงถ้าเกิดชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างข้างนี้เลยครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปกับ Minecraft Bed War แล้วเจอกันครับบ๊ายบาย
I wanna wake up without sorrow. I wanna step out in a world that's brighter. We are the people of tomorrow. We stand together, raise our hands up higher.
Higher, higher. We raise our hands up to the sky. Higher, higher.